สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เราสองคนจะมาเป็นพนักงานขายบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะ สามหลังนะคะ ที่เราจะพาไปดูนะ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะมากเลย สนใจนะคะ ให้พาไปดูบ้าน ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะ
Vamos a ver una casa que hay en el vecindario, aquí en, en la urbanización donde estamos. Mira, aquí tiene un porche grande para meter los coches, todo muy chulo. Y ahora vamos para la casa.
บ้านหลังนี้ ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ที่จอดรถได้สองคันค่ะ นี่เราเข้าไปดูกันนะ คะ
Por favor, para adentro.
อันนี้จัดตกแต่งเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
Mira, aquí tenemos
นี่ มีผ้าม่านให้เป็นสี น้ำตาลนะคะ
un salón ya completo, con todo, con sofá, mesa,
โซฟาแล้วก็ดูทีวีได้นะคะ มาตั้งได้เลย
muy acogedor y muy cómodo.
รู้สึกบอกอ่า สบาย
Todo incluido, ¿eh? Está todo incluido.
อืม
No hay que traer nada ya.
มิสเตอร์บอกไม่ต้องขนอะไรมาเลย
Faltaría comprar una tele para aquí y listo.
จ้า
Una mesa, a comer con la familia,
นี่โต๊ะอาหาร
unas sillas muy, muy buenas, muy pesadas.
อืมคือโต๊ะมันโอเคมากสวยนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักด้วย ถือว่าโอเค อันนี้พร้อมสำหรับสี่ท่านนะ คะ
Y aquí el mister toma el café por la mañana.
มากินกาแฟตอนเช้ากันค่ะ
<laughs> ¿Qué? Chulo.
มุยเวียน แล้วก็
Aquí tenemos, si queremos poner un ordenador, lo que queramos.
ตรง นี้ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นที่ทำงานนะคะนะ โต๊ะออฟฟิศอะไรประมาณเนี้ย
Tenga que trabajar, que tenga que estudiar, o tenga que hacer algo. Aquí está perfecto, puedes guardar tus cositas aquí arriba.
อืม ใช่ มี
Tranquilo.
มีชั้นเก็บของให้ด้วยนะคะ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน
Pero yo no quiero trabajar, ¿eh? Esto es para quien quiera trabajar. <laughs>
มิสเตอร์บอกแต่ฉันไม่ได้มาตั้งเพื่อทำงานแล้วนะ
A ver, venid, ahora una habitación.
อันนี้ห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องที่หนึ่งก็จะเป็นโซนสีน้ำตาลเหมือนกันค่ะ
Habitación muy chula.
ติดแอร์ให้เรียบร้อย
Con aire acondicionado, está incluido también todo.
อื ม เจ มีตู้เสื้อผ้า
Y todos los muebles.
นี่นะคะ
Esto más bien para las, para las chicas que quieran prepararse y maquillarse.
มิสเตอร์บอก
<laughs>
<laughs> มิสเตอร์บอกสำหรับสาวๆแต่งหน้านะคะ ตู้เสื้อผ้า
Unos armarios muy chulos.
อืม ตู้เสื้อผ้าสีสวยสีขาวนะคะ เตียงนอนป้านอนให้ดูหน่อย ตุ้มบัตเต por favor
Y una cama muy, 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 muy cómoda y grande. <laughs>
อันนี้มีพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะคะ สบายนะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งค่ะ
¿Qué? Bien, ¿verdad?
ต่อไปมิสเตอร์นี่จะเป็นห้องนอนใหญ่
Continuamos.
นี่จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำในตัวนะ
Esta sería la habitación principal,
อืม
la grande.
La grande ก็คือห้องนอนใหญ่นะคะ น
Tenemos una cama más grande todavía.
ี่ อื ม เตียง นอนใหญ่
Muy, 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 muy grande.
อ่า
<laughs> Mira, mira, muy, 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 muy grande.
เตียงนอนใหญ่นะคะ มีตู้เสื้อผ้าพร้อม ตู้เสื้อผ้าก็เป็นโซนเขาเรียกอะไร เป็นเป็นเข้าเซ็ต กันนะคะ
Unos armarios muy chulos, muy grandes también, con mucho sitio.
อือฮึ ใช่ Muy bien นี่
Y un bonito complemento.
นี่ก็คล้ายๆกับว่าเรามีทีวีเราก็มาตั้งตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านนี้
Quien quiera meter una tele, quien aquí, para lo que se quiera.
อือฮึ แล้วแต่จะใส่ อะไร
También tenemos sitio para guardar cosas.
ใช่ เก็บของ เก็บของนะคะ อ่า แล้วก็
Y ¡pam! Para sentarse. Y esta habitación dispone de un baño.
<laughs> ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะง่ายๆธรรมดาแบบนี้นะคะ สวย
Chulo, meter cosas.
อืม กระจก say hi เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ
Todo perfectamente alicatado.
อืม
Con su calentador, calentador pequeñito porque en Tailandia no hace falta calentar el agua mucho.
อ่ามิเซอร์บอกว่านะ น้ำอุ่น น้ำอุ่น โอเค นี่สำหรับเป็นห้องใหญ่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีอยู่หน่อยนึงด้วยนะ
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่มีพื้นที่เผื่อทำนู่นทำนี่เก็บของนะคะ
Y aún tenemos una habitación más.
อืม มีสามห้องนอนนะคะ นี่ นี่เป็นที่ห้องนอนอีกห้องนึง
Otra habitación más.
อืม
Su camita, estanterías.
Túmbate otra vez, por favor.
Oye, tanto tumbarme me quedo dormido. La, la, la.
มิสเตอร์บอ กว่าฉันนอนบ่อยๆฉันก็หลับสิเธอนะ โอเค นะ แต่งโซนนี้ให้นะคะ นะ เป็นกำแพงสวยใช่สี สวย
Tenemos como, como en el otro, igual.
ก็นี่เป็นโซน โซนสี สีครึ้มนะคะ สีสวยนะ เนี่ยเราชอบสี โทนนี้เหมือนกันนะ
Y otro armario igual que el otro, pero en otro color.
สวยนะ โทนนี้ อืม โอโตโคโรนะคะ สีอีก อีกสีหนึ่งนะ โอเค
Vamos para la cocina.
ไป ไป
Bueno, para el baño primero, ¿eh?
เป็นห้องน้ำ
Tenemos un baño muy, muy, muy acogedor, muy chulo. Muy bonito.
อือฮึ มิสเตอร์ชอบนะห้องน้ำ
Para mi gusto, muy bonito.
ห้องนี้อือฮึมันออกแนวสีฟ้าสวย มิสเตอร์ชอบมากเลย
Me, me gustan mucho los azulejos azules, así.
คล้ายๆกับที่บ้าน บ้านที่ที่สเปนนะคะจะแบ่งเป็นสีแบบนี้เลย
Combinado blanco, azul, blanco, azul.
คล้ายๆกัน โคโมตูก็โคเออ
Sí, sí. Sanchop Mac Mac.
มิสเตอร์ชอบมากๆอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นแนวๆแบบนี้นะคะ
Bueno. Aquí mister.
อาบน้ำอาบน้ำ โอเค ห้องน้ำโทน สีฟ้า
Ahora vamos para la cocina.
ไปในครัว
Bueno, ¿qué os parece la cocina?
ในครัวก็เรียบร้อยนะคะ เป็น built-in หมดเลยนะ เนี่ย la cocina
Aquí papá prepara la comida.
อ่า
Las cenas.
แล้วก็มีตู้เก็บของด้วยค่ะ ให้นะ ตรงนี้ถือว่า โอเค นะ นี่ ที่เก็บจาน นะคะ มีหมดเลย
Dos.
นี่ด้วย ไว้เก็บของเล็กน้อยเตาไมโครเวฟ
Pones.
อือฮึ มีทำอันนี้ให้หมดเลยนะคะนะ ครัวสวย นี่ก็ติดเป็นอ่ามูลี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
Unas venecianas, se llaman las venecianas.
ว้าว ดูภายนอก อันนี้จะไม่ติดกับใครนะคะ บ้านนะคะจะเป็นโซนข้างนอก เงียบๆนะคะ นี่เรามาดูด้านนอกกันค่ะ โอเค ป้าป้าเป็นไงกี่ บ้าน อันนี้จะเป็นบ้าน รู้สึกจะไม่ไม่มีคนอยู่นะคะ เขาก็ต่อเติมนะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลัง
Un poco de sitio para poner alguna cosita.
อือฮึ อืม
Hay gente que cubre el tejado,
ใช่ ใช่
para hacer todo.
ก็ถ้าเกิดมาต่อเติมได้ คล้ายๆกับบ้านรถ
También se podría hacer aquí, mira, como la casa que hay enfrente.
อืม ต่อเติม ต่อเติมได้นะคะ
Tiene cubierta arriba también.
อืม ไป
Y el sitio para los coches.
นี่ เนี่ยค่ะ เป็นประมาณนี้ มีตรงนี้ให้นิดนึงนะคะ ไว้ปลูกพงปลูกผัก
En mi caso sería un coche
จอดรถได้สอง คัน
y aquí una moto grande.
มิสเตอร์บอกฉันอยากจะได้มอไซค์สักคันมาจอดนะ นะ ก็
Bueno, y todo, todo, todo esto, con muebles incluidos, con todo, dos millones ochocientos mil bahts.
อืม <laughs> ค่ะ
No sé cuánto es el cambio, pero mira, a ver, lo voy a hacer un segundo, ¿eh? Por si a alguien de España le interesa, en un segundo os digo cuánto cuesta.
สองล้านแปดนะคะ
Vamos a ver, dos millones ochocientos mil bahts
นี่ต่อ รองกันได้นะคะนะ คุยกัน มิสเตอร์กำลังคิดคำนวณ
entre treinta y ocho, que está el cambio, setenta y tres mil euros.
ยูโรค่ะ
Más o menos esto, setenta y tres mil euros.
ถ้าเป็นยูโรก็ราคานี้นะคะ เจ็ดสิบสามยูโร เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามหมื่นยูโรอะ เจ็ดหมื่นสามยูโร
Quien tenga este dinero y quiere venir para Tailandia y tener unas llaves de una casa como esta, ya sabe.
อ่าฮะ อ่า อ่ามิสเตอร์บอกว่าถ้าใครอยากจะได้นะ คนสเปนก็มาดูกับฉันได้ ฉันมีกุญแจนะคะ
Y somos vecinos después.
ค่ะเลย อันนี้จะเป็นหลังหัวมุมนะคะ นะ เข้าไปดูกันค่ะ นี่ติดกันกับซอยเดียวของรถนะคะ นี่เขาก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ปูพื้นหมด อันนี้ก็จอดรถได้สองคันนะ นี่ค่ะ ไป เข้าไปข้างใน หัวมุมนะคะ นี่ สำนักงานขายอยู่นั่น นี่ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ด้านข้าง นี่ อันนี้มันจะแตกต่างก็คือ ก็จะเป็นไม้ปาเก้นะคะ เป็นไม้สวย หน้าต่าง หน้าต่างจะเป็นทรงสูงแบบบ้านของรถเลยค่ะ นะ นี่ นี่ค่ะ พื้นไม้ค่ะ พื้นไม้ นี่ อันนี้จะเป็นห้องหนึ่งนะคะ ห้องที่หนึ่ง นะ ต่อไปก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ห้องใหญ่ สวยนะ เป็นไม้มันก็จะเย็นๆนะคะ เนี่ยเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ทำลายแบบนี้สวยเลย ดูสิคะ ห้องน้ำ มีจะเป็นแบบเดียวกันนะคะ มีพื้นที่ตรงนี้ด้วย นะ สวยสวยสวยนะ มิเซอร์นั่งอยู่นู้นนะคะ นี่เป็นอีกห้องหนึ่ง ทั้งหมดมีสามห้องนอนเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำค่ะ นี่ห้องน้ำ โซนสีฟ้า พื้นปูนก็แบบนี้ค่ะสวย นะ ในครัว นี่เป็นไม้ปาเก้หมดเลย พื้นไม้หมดเลย สวยสบายนะคะ เป็นในครัวเดี๋ยวนะ อืม นี่ค่ะ เห็นไหมบ้านหลัง บ้านตัวอย่างหลังนั้นนะที่เราพาไปดูนะคะ โน่นอยู่ตรงกลางนั่นนะคะ หลังนั้นนะ บ้านตัวอย่าง นี่ ด้านหลังนะคะ เห็นไหม โอเค หลังนี้นะคะ จะอยู่ติดกับบ้านรถเลยนะ นี่ค่ะ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาเหมือนกันนะคะ เขาทำให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ที่จอดรถสองคัน ห้องรับแขก ไปเดินเข้าบ้านกันค่ะ จะแตกต่างกันด้วยนะคะ คนละสีคนละลายนะ นี่ค่ะด้านข้าง ส่วนด้านนี้ก็ประตูทางเข้านะคะ นี่ เป็นห้องรับห้องรับแขกนะคะ
Aquí tu
อืม ประตู อันนี้ติดเหล็กดัดให้แล้วนะ ข้างบนนี่เป็นดาวใหญ่ มีเหล็กดัดเรียบร้อยค่ะ ใจคล้ายกับบ้านรถเลย มันก็คล้ายๆกันหมดนะคะ ทั้งสามหลัง ไอ้ทั้งหมดเลยนะ ก็นี่ค่ะ ห้องนอน ห้องนอนหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำ ก็ทำแตกต่างกันไปนะคะ นะ นี่ ตรงนี้ให้เหมือนเดิมนะคะ นี่ เราจะตกแต่งอะไรก็ได้เป็นออฟฟิศ ตรงนี้ก็พระค่ะ หิ้งพระไว้นะ มีห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ นะ เถิบมาด้านหลังนะคะ แตกต่างไปนะ นี่เป็นห้องน้ำ มาแวะห้องน้ำก่อนนะคะ นี่ ห้องน้ำ ทำสวยเลยค่ะ ดูสิคะ อันนี้จะเป็นในครัว ในครัวนี่เป็นลายแบบ <laughs> เงาเงาหน่อยนะ งงงๆ นี่เป็นในครัวขนาดเล็กนะคะ เปิดประตูออกไป มิสเตอร์ไปแล้ว ก็จะติดกับ ติดกับบ้านใครก็ไม่รู้ <laughs> ติดกับบ้านใครอ่ะ ป๊าป๊า โอเค บ้านใครอ่ะ
Aquí debe vivir una chica muy guapa, ¿eh?
บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิเนี่ย เห็นไหม บ้านใครก็ไม่รู้ นี่ อันนี้ติดกับบ้านรถเลยนะคะ นะ ก็ถ้าจะต่อเติมก็เหมือนเดิมค่ะ ทำได้ ด้านหลังค่ะ ที่เราให้ดูทั้งหมดเนี่ย บรรยากาศที่บ้านนะคะ จะเงียบมาก พักผ่อนสบายค่ะ ไม่มีอะไรมาวุ่นวายมากนะคะ นี่เขาก็ทำมาหมดเลยนะ นี่ เราก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็พื้นที่เนี่ยเขาทำเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ใครสนใจนะ เข้ามาดูได้นะคะ รถอยู่บ้านตลอดนะ ไงก็โทรเข้ามาถามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดบ้านให้ดูค่ะ <laughs> มาดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่เงียบสงบแล้วมันก็ใกล้กับในตัวเมืองด้วย อีกอย่างหนึ่งมันก็มีครบครันนะคะ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้เซเว่น ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะนะ คือมันอยู่ในตัวเมือง ขับรถจาก จากบ้านรถเนี่ย ขับไปในตัวเมืองก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ นี้จะเป็นซอยเข้าบ้านนะคะ เข้ามาก็จะเจอสำนักงานนะพอเจอสำนักงานเนี่ยก็จะมีอีกซอยหนึ่งก็คือซอยบ้านตัวอย่างที่รถพาไปดูนะคะ แล้วก็ซอยที่สองก็จะเป็นบ้านรถเลย นะคะ ซอยบ้านรถ แล้วก็ ขับมาก็จะเป็นซอยนี้นะคะ ก็มีบ้านหลังนี้เลยนะคะ ส่วนอีก ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น แค่บ้านหลังนี้ค่ะ นะก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ หลังค่ะ ตรงนี้ นะ ถ้า ใครสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามรถได้นะคะ นะบ้านตรงนี้มันจะเป็นโซนเงียบๆค่ะ ไม่มีอะไรเป็นโครงการเล็กๆนะของเจ้าของบ้านเขาเองก็ไม่ต้องเสียค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็ไปทำเรื่องเสียค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ค่าขยะ แล้วก็ จอดรถหน้าบ้านอะไรก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็คือมัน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 สะดวกสบายมันจอดรถได้ พื้นที่มันเยอะค่ะนะ ก็ ลองเข้ามาดูกันนะคะ